อันนี้คืออุปกรณ์ซ่อมข้าวของเรานะ เราใช้มามากกว่า 15 ปีแล้วนะแบบเนี้ย สะดวก แบบนี้นะ เราก็ตัก มันก็จะได้มาแบบนี้ เราก็เอามาวาง ตัก วาง ตัก แล้วเราก็วาง นี่ก็จะคือต้นข้าวที่เราตักมาก็จะตั้งประมาณนี้ เดี๋ยวไม่กี่วันก็ตั้งตรง